ลำดับต่อไป เป็นเวลาฟังธรรมและนั่งสมาธิภาวนา การฟังธรรมคือฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะเรียกว่าฟังโอวาทของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสอนพุทธบริษัทมาแล้ว เราผู้ฟังก็ใช้สติปัญญา เลือกเฟ้นธรรมในสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้ว มาประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมกับความเป็นไป เพื่อให้ ความเป็นอยู่อยู่กับธรรม ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่าจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง วันนี้จะได้แสดงธรรมะหมวดหนึ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เรียกธรรมะสี่ประการนี้เรียกว่า อริยธนคาถา คือคำสอนหรือคำพูด คำสอนที่เป็นทรัพย์ของอริยะ ของผู้เป็นอริยะ โดยใจความก็คือทรัพย์ของผู้เป็นอริยะ ทรัพย์ของผู้เป็นอริยะเรียกว่าอริยธนคาถา มีอยู่สี่ประการด้วยกันคือหนึ่งศรัทธาความเชื่อ สองศีลความรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ สามความเลื่อมใสในพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า สี่ความเป็นผู้มีความเห็นตรง ทั้งสี่ประการนี้ เรียกว่า เป็นทรัพย์ของผู้เป็นอริยะ บุคคลใดมีคุณธรรมสี่ประการนี้ท่านว่าเป็นผู้ไม่จน จึงได้ชื่อว่าอริยธนคาถา ข้อแรกศรัทธาความเชื่อ ในนี้ที่นี้ในบาลีแสดงว่ายัสสะศรัทธาตถาคเต อจลาสุปฏิทิตา หมายความว่าความเชื่อนี้เชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มีความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ มีความเชื่ออย่างแท้จริง อย่ามีความเชื่อมั่นคงไม่หวั่นไหว ความเชื่อที่เรียกว่าเป็นความมั่นคงไม่หวั่นไหวนั้นคือ เมื่อมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าแล้ว ใครจะมาแนะนำให้ออกจากพระพุทธเจ้าไปเชื่อที่อื่น ไปเชื่อศาสดาอื่น ไปเชื่อคนอื่นอย่าเชื่อพระพุทธเจ้า ก็ไม่เห็นด้วยไม่โอนเอ็นไม่หวั่นไหว ไปตามคำชักชวนนั้น ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความเชื่อถือ ในพระพุทธเจ้า อย่างนี้เรียกว่า ความเชื่อในพระพุทธเจ้าโดยไม่หวั่นไหว ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งของบุคคล จะเป็นเหตุให้มีกำลังในการประกอบกิจการงานนั้น การปฏิบัติธรรมการจะนับถือพระรัตนตรัย ก็ต้องอาศัยความเชื่อ เป็นพื้นฐานที่มั่นคง ความเชื่อนั้นที่ถูกต้องต้องประกอบด้วยเหตุผล ความประกอบด้วยเหตุผล ก็สามารถรู้กันด้วยเหตุผลในสิ่งนั้นๆที่จริงแล้วสิ่งทั้งปวง ที่จะให้เกิดความเชื่อนั้น มิใช่อยู่ในวิสัยแห่งเหตุผลอย่างเดียวก็มี เป็นวิสัยของหลายๆอย่าง คือสิ่งใดที่จะเชื่อบางทีต้องอาศัยความสัมผัส เช่นว่า น้ำแก้วนี้น้ำเย็นแช่อยู่ในน้ำแข็ง ถ้าเห็นด้วยตา ก็ยังไม่รู้ มีคนมาบอกก็ยังไม่รู้ชัด ลองเอามือหยิบดูสัมผัสดู ก็จะรู้ด้วยสัมผัสว่าน้ำนี่เย็นจริง เพราะฉะนั้นความเชื่อ จึงต้องอาศัย สิ่งที่ เป็นวิสัยซึ่งกันและกัน ในบางสิ่งบางอย่างอันเป็นสิ่งลี้ลับ อันเป็นสิ่งลึกซึ้ง เช่นจิตของผู้พ้นจากกิเลสแล้ว บุคคลจะรู้จะเห็นได้ต้องมีญาณอย่างรู้ ถ้าไม่มีญาณอย่างรู้ ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ว่าจิตของเขา พ้นจากอาสวะกิเลสแล้ว บางทีเขาพ้นจากอาสวะกิเลสจริง แต่เมื่อเขาบอกเขาพูดเข้าหาว่าเขาคุยโอ้อวด เหมือนดังในครั้งพุทธกาล พระปิรินทวัชชะ พระเถพระอรหันต์รูปหนึ่ง ท่านมักจะมี กล่าวคำ คำหนึ่งอยู่เสมอว่ามัคเคนวาภเลนวา แปลว่า ท่านผู้ใดยังไม่รู้มรรคไม่รู้ผลให้มาถามเรา ก็แสดงว่าท่านต้องรู้แล้ว ภิกษุบางพวกกล่าวโจทย์ท่านว่าอวดอุตริมนุสธรรม แต่เมื่อไปถึงสำนักพระศาสดาแล้ว พระศาสดาจึงตรัสว่า พระเถระรูปนี้จิตของท่านพ้นจากกิเลสแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้น การจะรู้สิ่งต่างๆ ต้องให้ มาเป็นวิสัยซึ่งกันและกัน เหมือนตา มีวิสัยเห็นรูป ถ้าจะเอาตาไปฟังเสียงตานั้นก็ฟังไม่ได้ ถ้าจะเอาหูมาเห็นรูปหูนั้นก็เห็นไม่ได้ ต้องเอามาฟังเสียงต้องอยู่ในวิสัยกัน สิ่งทั้งปวงเป็นอย่างนี้ ความเชื่อในพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์ได้ตรัสรู้จริง และแสดงธรรมคำสั่งสอนนั้นด้วยเมตตาจิตจริงจริง เมื่อมีความเชื่อโดยไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วพระองค์สั่งสอนสิ่งใด ก็จะจดจำไปศึกษาและปฏิบัติตามนั้น จนพ้นจากกิเลส เพราะฉะนั้นความไม่หวั่นไหวในความเชื่อคือความมั่นคงในความเชื่อในพระพุทธเจ้า จึงจัดว่าเป็นอริยทรัพย์ ของผู้เป็นอริยะ ประการที่สอง รักษาศีลบริสุทธิ์ สีลัญจะ ลัยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังทิดัง ท่านกล่าวว่าการรักษาศีลจนพระอริยเจ้าพึงพอใจ <coughs> ก็หมายความว่ารักษาศีลบริสุทธิ์ คือหนึ่ง รักษาศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดี ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดอันหนึ่งอันใดตนรักษาอยู่ก็ดี ด้วยความสม่ำเสมอ สอง ศีลที่รักษาอยู่นั้นๆไม่ให้ขาดตกบกพร่องเสียหายแต่ประการใด สาม ศีลที่รักษาอยู่นั้นอย่าให้เกิดความเศร้าหมองมัวหมอง เช่น สมาทานปาณาติบาตว่าไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์อย่างเดียวแต่ยังทรมานสัตว์ศีลก็เศร้าหมอง จึงต้องรักษาศีลให้พ้นจากความเศร้าหมองด้วยนอกจากไม่ขาดแล้ว สี่รักษาศีลให้ดีงามจนเกิดอานิสงส์ผลทางจิต คือจิตใจผ่องแผ้ว นึกถึงศีลของตนแล้วเป็นศีลบริสุทธิ์เป็นศีลที่ดี เหมือนกับบุคคลผู้มีเพชร มีพลอย มีวัตถุเครื่องประดับอันล้ำค่า รู้ว่าเพชรของเราเม็ดนี้เป็นเพชรแท้ ไม่ปลอม จิตใจของเราจะอบอุ่น เหมือนนักเล่นพระบูชาพระเครื่อง มีพระเครื่องอยู่รู้ว่าพระนี้เป็นพระแท้ เป็นรุ่นแรกเป็นพระแท้ไม่ใช่พระปลอม ความอุ่นใจความมั่นคงทางจิตใจ ก็จะเกิดมีขึ้นศีลที่บุคคลรักษาแล้วบริสุทธิ์ จนเกิดความอิ่มใจ ศีลนั้นก็จะเป็นกำลังต่อไป เป็นกุศลด้วยนึกถึงศีลครั้งคราวใด ก็จะเกิดความสุขใจ และเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ สาม มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ คำว่าสงฆ์ ในที่นี้คือสังโฆหรือสังฆะ ซึ่งแปลว่าหมู่หรือพวก ไม่ใช่องค์นั้นองค์นี้ โดยใจความก็คือสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติคือ สุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตรงต่อพระธรรมวินัย ญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อความดับกิเลสและกองทุกข์ สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระศาสดาที่สั่งสอนไว้ ไม่คดในข้องอในกระดูก พระสงฆ์ผู้มีปฏิปทาที่เป็นหลักดังกล่าวมาแล้วนี้ ท่านย่อมบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลก หรือผู้พบหาสมาคมกับท่าน ไม่นำสิ่งที่เหลวไหลหรือเกิดความเสียหาย ถ้าเราไม่ดีสิ่งใดท่านก็ห้ามปรามสั่งสอนแนะนำ ถ้าเราเป็นคนดีอยู่แล้วท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนความดีนั้น และท่านพยายามสอนที่จะให้บุคคลนั้นสูงมีคุณธรรมสูงยิ่งขึ้น โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้น บุคคลผู้มีความเลื่อมใสในสงฆ์ ย่อมไปเข้าไปมาหาสู่กับท่าน เมื่อไปมาหาสู่ท่านย่อมได้ฟังธรรม เมื่อได้ฟังธรรมย่อมเกิดความรู้ความเข้าใจและน้อมนำมาปฏิบัติ อันเป็นคุณธรรม อันเป็นวุฒิธรรมเครื่องเจริญอย่างหนึ่ง หรือเป็นไปเพื่อความเจริญ ดังในจักรสี่ซึ่งแสดงไว้ว่า สัปปริสูปสังเสวะ คบท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจซึ่งเรียกว่าสัตบุรุษ พระสงฆ์ก็มีคุณธรรม ที่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจเช่นเดียวกัน สัทธรรมสวนะมันฟังธรรมของท่านโดยเคารพ เหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ เกิดคุณเกิดประโยชน์ เป็นไปเพื่อขจัดอกุศลในจิตของเรา ที่มัวหมองไม่ผ่องแผ้วหรือไม่ดีอันใดให้เบาบางและหมดไป พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเมื่อผู้ไปคบหาเรียกว่าคนดี ท่านก็ต้องสอนให้เราเป็นคนดี เพราะธรรมดาเป็นอยู่อย่างนั้น คบคนพาลพาลก็พาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตก็ไปพาไปหาความดีด้วยเหตุผล ความเป็นความจริงเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้คบหาพระสงฆ์ จึงจัดว่าเป็นอริยธนคาถา หรือเป็นความดีเป็นเหตุให้ไม่จนคือไม่จนความดีเป็นประการที่สาม ประการที่สี่เป็นผู้ที่มีความเห็นตรง ความเห็นตรงในที่นี้ก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเอง สัมมาทิฏฐิ เป็นคุณธรรมที่สำคัญมาก ถ้าหากว่า ความเห็นนี้เสียทุกสิ่งทุกอย่างจะเสียหมด ไม่ว่าอะไร การทำการพูดการคิดดำริตริกตรองต่างๆถ้าความเห็นเสียคือทิฏฐิเสีย ทุกอย่างจะเสียไปหมดเลย พระศาสดาจึงได้ทรงสั่งสอนเรื่องนี้เป็นอันมาก คือแม้จะพิการแขนขาด ขาขาด ตาบอด รูปร่างอัปลักษณ์ไม่เป็นไร ขอให้ทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ ชื่อว่าเกิดมานี้ไม่อาภัพ คนแขนขาดขาขาดไม่ใช่อาภัพ คนตาบอดไม่ใช่อาภัพ แต่คนใดที่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดคนนั่นแหละคือผู้อาภัพ เพราะฉะนั้นการทำความเห็นให้ตรง จึงเป็นเครื่องอำนวยสุขประโยชน์ให้เป็นผู้ที่ไม่จน คือไม่จนคุณงามความดี ที่ควรได้ควรถึง ดังกล่าวแล้วคนแขนขาหักขาด ยังสามารถศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม รักษาจิตของตนให้สงบ เป็นผู้มีศีล และมีคุณธรรมพ้นจากกิเลสได้ เพราะความเห็นตรง ดังนั้นท่านจึงกล่าวที่ได้แสดงมาแล้วว่า ผู้มีแขนขาขาดเป็นต้น ไม่ใช่ผู้อาภัพ ต่อเมื่อมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นไม่ตรง นั่นแหละคือผู้อาภัพ เพราะฉะนั้นธรรมะสี่ประการนี้ จึงเป็นธรรมะ ที่ทำให้บุคคล เข้าถึงภูมิความเป็นอริยะ คือเป็นทรัพย์ของอริยะ แม้เรายังเป็นปุถุชน พระอรหันต์ท่านมีคุณ สี่ประการนี้เป็นทรัพย์ของท่าน แต่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์แต่มีคุณสี่ประการนี้มีศรัทธาพระพุทธเจ้า มีศีลมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์มีความเห็นตรง ชื่อว่ามีทรัพย์เช่นเดียวกับพระอริยะ จึงเป็นผู้ประเสริฐ จึงได้นามว่าเป็นผู้ไม่จน คือไม่จนคุณงามความดี แม้สิ้นชีพไปแล้วสู่ภพภายภาคหน้าก็ไปสู่สุคติ เหมือนบุคคลผู้มีทรัพย์สิน มียานพาหนะจากที่นี่ไปสู่เมืองเจริญ ย่อมไปได้ดังปรารถนาเพราะเขามีทรัพย์ จึงสามารถมียานพาหนะ หรือ ไปกับรถที่เป็นยานพาหนะถึงที่มุ่งหมายได้ เพราะอาศัยทรัพย์ ถ้าไม่มีทรัพย์ลำพังเดินไปเขาก็ไปยาก ฉันใด ผู้ที่มีคุณธรรมสี่ประการนี้ก็เช่นเดียวกัน ย่อมนำให้ถึงซึ่งความดี ศรัทธาในพระพุทธเจ้า จะเห็นปฏิปทาของท่านก็จะปฏิบัติตามท่านเพื่อให้พ้นทุกข์ ตั้งแต่เป็นผู้ที่มีศีล มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรงตลอดไป ดังนั้นธรรมะสี่ประการ มีอยู่ในบุคคลใดผู้นั้นเรียกว่าเป็นคนไม่จน เพราะเป็นทรัพย์ของอริยะ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ บำเพ็ญสมาธิภาวนาอบรมจิตของตน ดังได้กล่าวแล้วผู้มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นตรงย่อม มันภาคเพียรพยายามอบรมจิตของตนให้ตรงไว้ ให้สงบไว้ เพราะจิตสงบจะเป็นเหตุให้ความคิดอ่านมีความตรง คือเป็นสัมมาทิฏฐิ การทำจิตให้สงบจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ดังนั้นต่อนนี้ไปนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้แล้ว ภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติดังที่เคยปฏิบัติ จนฝ่าจิตของเรารับอยู่กับพุทโธอย่างเดียวไม่รับอย่างอื่น มีสติรู้อยู่นั่นแหละเรียกว่าใจเข้าสู่ความสงบเป็นสมาธิ ย่อมเป็นสมบัติอันประเสริฐในจิตของตนเอง ผู้ที่ได้ปฏิบัติถึงก็ได้ชื่อว่า ได้ รับผลแห่งคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนมาแล้ว ในชาตินี้ เราได้ปฏิบัติธรรมให้ถึงซึ่งความสงบ ถึงสมาธิที่พระองค์สอนไว้ เกิดมาไม่เสียทีเปล่าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ดังนั้นต่อนนี้ไป จงพากันใช้ความภาคเพียรความพยายามภาวนาพุทโธพุทโธ เพื่อให้ใจของเราสงบเป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนต่อไป